สวัสดีครับวันนี้งานไม้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งชั้นนะครับเรียบร้อยนะครับ หลังนี้ก็มีงานไม้ทั้งหมดเจ็ดล็อกนะครับเราก็ยิงกันอยู่สามวันนะครับสองไอ้วันแรกเรายิงได้สองล็อกนะครับวันที่สอง สามล็อกแล้วก็วันที่สามอีกสองล็อกด้านนู้นแล้วก็ใส่มุมเรียบร้อยนะครับเก็บรายละเอียดเหลือแต่เก็บ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับปิดด้านล่างนะครับนี่ ก็วันนี้นะครับ ยิงไม้เสร็จเรียบร้อยมุมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา เดินท่อไฟนะครับเดินท่อไฟนี่นะครับ บล็อกหลักนะครับมาจากห้องควบคุมนะครับเดินเข้ามาแล้วก็แยกแยกจ่ายไป ตาม เนี่ยนะครับตามชั้นนะครับก็มาจุดแรกนะครับก็จะมีบล็อก กันน้ำ ไว้สำหรับ ต่อพัดลมดูดอากาศนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีด้านนู้นอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เขาจะมี ต่อมานะครับก็จะมีบล็อกกันน้ำ หนึ่งชุดนะครับแล้วก็มีปลั๊กกันน้ำเป็นของปลั๊กพ่นหมอกอัลตราโซนิกแล้วก็ปลั๊กฮีตเตอร์นะครับแล้วก็เดินขึ้นมานะครับด้านนู้นแยกไปตรงพัดลมฝั่งนู้นนะครับ อันนี้แยกขึ้นมานะครับใส่ หลอดไฟแสงสว่างตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็เดินอ้อมตึกมานะครับมาใส่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับมีปลั๊ก กันน้ำตรงนี้เหมือนกับอีกฝั่งนะครับ จะมีปลั๊กกล้องวงจรปิดแล้วมีปลั๊กกันน้ำ พ่นหมอกกับฮีตเตอร์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินเมนน้ำพรุ่งนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นไม้สยาแดงหน้าแปดนะครับยิงมุมหารสองนะครับใส่ พุกตะปูเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ เป็นพุกตะปูนะครับใส่ ที่ติดผนังปูนนะครับเราก็ใส่หมดส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับเราก็แขวนด้วย ฉากนะครับ แขวนด้วยฉากและยิงน็อตนะครับใส่มุมเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาปิด ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดด้านล่างนะครับเก็บรายละเอียดไม่ให้แมลงสาบหรืออะไรลงไปได้นะครับ ก็ เร็วนะครับทำกันอยู่สี่คนนะครับสามวัน คาดการณ์ว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับ ด้านนอกเป็นอิฐมวลเบานะครับผนังด้านในเป็นผนังอิฐบล็อกนะครับเดี๋ยวเราใส่พัดลม ดูดลมออกไปแล้วลมจะออกด้านล่างนะครับนี่ ก็โอเคนะครับวันนี้ให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวจะมา พรุ่งนี้เดินท่อน้ำลากสายไฟแล้วก็ติดมุ้งลวดกันแมลงนะครับก็น่าจะเรียบร้อย ไปหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็เหลือ ลากสายไฟเมนไฟนะครับนี่ โอเคไหมครับ สวยงามนะครับไม่เบี้ยวนะครับอันนี้ไม่มีเบี้ยวนะครับดึงเอ็นทุกจุดนะครับนี่ ชมได้ครับ เป๊ะนะครับ ส่วนผนังนะครับเราเทพื้นเทอะไรเนี่ยเราเทพื้นขัดมันอย่างดีแล้วก็มีร่องน้ำนะครับอันนี้ให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านนอกไม่แน่ใจมืดยังนะ พอจะมองเห็นนะครับอันนี้บริเวณหอนกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่หอนก แปดคูณสิบหกนะครับ ครับนี่ก็เป็น ด้านนอกของตัวอาคารนะครับหลังนี้ก็แปดคูณสิบหก สองจุดห้า ชั้นนะครับผมยืนอยู่บริเวณหอนกนะครับ นี่จะเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหอนกนะครับเดี๋ยวมีประตูแล้วก็มีช่องทางเข้านะครับ วิวเขาสวยงามนะครับก็ กาญจนบุรีนะครับรอยต่อสุพรรณนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็น อาคาร ไว้จอดรถนะครับแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์บนนี้อีกสิบสองแผงนะครับแล้วก็มีที่เก็บถังน้ำนะครับถังน้ำใช้ทั้งหมดอีก หกใบนะครับหกใบที่นี่น้ำบาดาลมัน ไม่ค่อยดีนะครับเขาก็จะซื้อถังสำรองไว้หกใบนะครับนี่ ก็วันนี้เป็นวันที่สามของการทำงานนะครับ นี่ นี่จะเป็น ที่ตั้งแท้งน้ำที่ว่าแท้งน้ำหกใบนะครับ ตั้งแท้งน้ำตรงนี้หกใบนี้จอดรถนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ หลังคาเมทัลชีต มีฉนวน โฟมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนอกนะครับความสวยของตัวอาคาร นี่มีต่อเติมต่อเติมบ้านนะครับ เอ่อระเบียงหน้าบ้านครัวหลังบ้านนะครับ ทำรั้วรอบบ้านนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จน่าจะอยู่อีก นานอยู่ครับ นี่นะครับตัวบ้านนกนะครับ ตัวบ้านนกเลย แปดคูณสิบหกนะครับสูง สองจุดห้า ชั้นนะครับมีคานนะครับมีหลังคาคลุม ดาดฟ้านะครับเทพื้นดาดฟ้ามีหลังคาดาดฟ้ามีหอนกนะครับหอนกมีระเบียง วางถังน้ำทั้งหมดหกใบนะครับหกถัง ก็ น้ำที่นี่เขาขาดแคลนนะครับช่วงไม่มีน้ำใช้นะครับ ก็ สรุปว่า คนงานที่อยู่นี่นะครับต้องซื้อน้ำ อาบนะครับคันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรนะครับ ก็อยู่ได้สักสามวันได้นะครับหมด โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ให้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับก็ วันนี้ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ นี่ชมบรรยากาศ โอเคครับสวัสดีครับ